ในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วาระเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เวียนมาบรรจบ พุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศ จึงพร้อมใจมาสั่งสมมหากุศลที่วัดพระธรรมกายอย่างพร้อมพรั่งตั้งแต่เช้าตรู่ของวัน ในพิธีตักบาตรที่จัดขึ้นณบ้านแก้วเรือนทองของคุณยาย ภายในสภาธรรมกายสากล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
มหาทานบารมีที่ผู้มีบุญได้พร้อมใจมาปฏิบัติพร้อมครอบครัวและเพื่อนกัลยาณมิตรในครั้งนี้ นับว่าบังเกิดขึ้นได้ยากยิ่ง เพราะวันวิสาขบูชาบังเกิดขึ้นด้วยเหตุอัศจรรย์ คือต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลก เป็นวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธองค์ ที่สำคัญวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปีนี้ ยังถือเป็นปีเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม ซึ่งวาระมหามงคลที่เวียนมาบรรจบ นับเป็นวิสาขฤกษ์อันประเสริฐ ผู้มาสั่งสมบุญในวันนี้ ย่อมได้รับมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ไว้ตามตรึกระลึกนึกถึงเป็นความภาคภูมิใจในช่วงชีวิตวันวิสาขบูชาในปีนี้ ผู้มีบุญได้ร่วมสั่งสมมหากุศลอย่างต่อเนื่อง ในภาคสายของวัน พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้เมตตานำพาสาธุชนร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญที่จะเกิดขึ้นในพิธีบูชาข้าวพระพิธีกล่าวคำถวายกองทุนเสริมสร้างหลังคาสภาธรรมกายสากล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กองทุนเสริมสร้างหลังคา สภาธรรมกายสากล
อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ช่วงเวลาแห่งการสักการะบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย เริ่มขึ้นในภาคบ่าย เมื่อเหล่าศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจมาปฏิบัติบูชาด้วยการนำของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ตลอดชีวิตคุณยายอาจารย์มุ่งประกอบแต่คุณงามความดีมีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะขยายวิชาธรรมกายตามคำสั่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อมวลมนุษยชาติ คุณยายอาจารย์จึงเป็นมหาปูชนียาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ศิษย์ผู้ประดุจเป็นลูกหลานในทางธรรมของท่าน จึงพร้อมใจมาร่วมประกอบพิธีสักการะบูชามหารัตนอัฐิธาตุของท่าน ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา และด้วยความเคารพรักสุดหัวใจ วันวิสาขบูชาปีนี้สร้างความปลื้มปีติให้ปรากฏ และถือเป็นวันสำคัญที่สามเณรวัดพระธรรมกายจำนวน สิบสอง รูป ได้ปรารภเหตุเข้ารับการอุปสมบทอุทิศชีวิต จากสามเณรผู้ตั้งใจเข้ารับการบรรพชาตั้งแต่เยาว์วัย ได้ฝึกตนจนถึงพร้อมในระดับหนึ่งเพื่อยกตนเป็นสมณะเป็นสายโลหิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิต พระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ได้เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ ทุกช่วงเวลาสร้างความภาคภูมิใจแก่สามเณรผู้ก้าวสู่ฐานะใหม่ใต้ร่มกาสาวพัส เป็นพระแท้ในพระพุทธศาสนา และได้สร้างความปลื้มปิติล้นใจให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองวงศาคณาญาติและกัลยาณมิตรจากทั่วโลก ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ในพิธีอัญเชิญมหารัตนอัฐิธาตุคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เพื่อประดิษฐานภายในมหาวิหารคุณยายอาจารย์ดำเนินมาถึง เมื่อเทวรถอัญเชิญมหารัตนอัฐิธาตุคุณยายอาจารย์ งดงามตระการในท่ามกลางขบวนอัญเชิญของพุทธบริษัทสี่ ภาพที่ปรากฏในคันลองจักษุ ตราตรึงทุกดวงใจ และได้สร้างความปีติเบิกบานให้บังเกิด การได้ก้าวไปพร้อมตามตรึกระลึกนึกถึงคุณยายอาจารย์ นึกน้อมท่านไว้ที่ศูนย์กลางกาย ส่งให้ทุกย่างก้าวที่ย่ำ ย้ำความภาคภูมิใจให้ทับทวี เกิดเป็นมหาปีติล้นใจที่ได้มารู้จักท่าน ได้เป็นบุคคลประวัติศาสตร์ในการอัญเชิญมหารัตนอัฐิธาตุคุณยายอาจารย์ เป็นผู้สร้างความสำเร็จให้ปรากฏในการปัจจุบันอย่างเป็นอัศจรรย์ เพื่อเป็นต้นแบบให้ผู้มาในภายหลังได้ร่วมอนุโมทนา
คำสั่งสอนคือสิ่งที่แทนตัวท่าน คำคำนั้นยังมั่นคงอยู่ในหัวใจ
ตลอดเส้นทางที่ได้เดินตามคุณยายอาจารย์ ส่งให้นึกน้อมถึงคุณธรรมความดีงาม และปณิธานอันแน่วแน่ของท่าน ที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายตามคำสั่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ทั้งได้ปฏิบัติจริง ได้นำพาศิษยานุศิษย์ร่วมปฏิบัติ จนสามารถสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดีได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจ สมกับสมญานามของท่านว่า เป็นหนึ่งไม่มีสอง ของนักรบกองทัพธรรม จากถ้อยคำอันประเสริฐของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย คุณยายอาจารย์จึงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวง และเป็นครูผู้สืบสานวิชาธรรมกายที่เหล่าศิษยานุศิษย์เทิดทูนบูชา
ในวันนี้ เรายังมีชีวิตอยู่ วันพรุ่งนี้เราอยู่หรืออาจชีพวาย
ต้องสร้างบุญ ทุกวัน จนวัน สุดท้ายจากโลกไป จะได้ไปอยู่กับยาย
ในวันนี้ เรายังมีชีวิตอยู่ วันพรุ่งนี้เราอยู่หรืออาจชีพวาย
ต้องสร้างบุญ ทุกวัน จนวัน สุดท้ายจากโลกไป จะได้ไปอยู่ กับยาย วัน วานที่พันผ่านเราไป วันที่ยายเคยอยู่กับเรา คิดถึงรอยยิ้ม ของยายเราก็หายเหงา ยายยังอยู่กับเราไม่เคยจากไกล
ความห่วงใยสานใจยายเป็นเชือกฟัน
จำให้มั่นแล้วเดินตามยายต่อไป ด้วยความหวังและพลังใจสู่จุดหมาย ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย
ด้วยปรารถนาแสดงความกตัญญูบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง เหล่าศิษยานุศิษย์โดยการนำของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี จึงได้ร่วมใจสร้างมหาวิหารคุณยายอาจารย์ขึ้น ได้ร่วมใจหล่อรูปเหมือนคุณยายอาจารย์ด้วยทองคำ ประดิษฐานภายในมหาวิหาร และในการปัจจุบัน ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันอัญเชิญมหารัตนอัฐิธาตุคุณยายอาจารย์ มาประดิษฐานภายในมหาวิหารเป็นการถาวร เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และผู้มาในภายหลัง ได้ตามตรึกระลึกถึงคุณธรรมคุณวิเศษ เป็นการประกาศถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่สุดจะนับจะประมาณได้ให้เลื่องลือไกล นับเป็นประวัติศาสตร์ของวัดพระธรรมกายและของบุคคลประวัติศาสตร์ทุกท่าน ที่ได้ร่วมในพิธีจุดวิสาขประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ในช่วงเทศกาลฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ บริเวณโดยรอบอุโบสถวัดพระธรรมกาย แม้ในระหว่างการปฏิบัติธรรม สายฝนจะโปรยปรายลงมาอย่างไม่ขาดสาย แต่ผู้มีบุญทั้งหลายต่างไม่ยอมลุกจากที่นั่ง ต่างวางใจให้นิ่ง ตรึกในธรรมะให้ใจชุ่มเย็น ท่ามกลางสายฝนชุ่มฉ่ำอย่างที่ไม่กลัวเปียกปอน เพื่อตามตรึกระลึกถึงบุญกุศลที่ได้สร้างความปลื้มปีติในทุกๆบุญ รวมถึงบุญจุดวิสาขประทีปที่ได้ร่วมปฏิบัติบูชาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย ช่วงเวลาที่วิสาขประทีปได้รับการจุดต่อ ประกายความสว่างไสวดารดาษครอบคลุมทั่วบริเวณโดยรอบอุโบสถวัดพระธรรมกาย พิธีจุดวิสาขประทีป และพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ สร้างความทรงจำตราตรึงไม่รู้ลืมแก่ผู้มีบุญทั้งหลาย ทุกท่านในที่นี้คือบุคคลประวัติศาสตร์ เป็นผู้สร้างความสำเร็จให้ปรากฏเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา
วิสาขบูชาเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน วิสาขบูชาเป็นวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วิสาขบูชา เป็นวันตรัสรู้เป็นวันวิสาขมา ทรงตั้งจิตอธิษฐานตราบใดยังไม่บรรลุธรรม พระสัพพัญญุตญาณแม้เลือดและเนื้อในกายเหือดแห้งหายไปจะไม่ลุกจากบัลลังก์
ประกายพลุหลากสีสันที่ทาบทาผืนฟ้า ผืนดิน และผืนน้ำ เติมเต็มความประทับใจให้เต็มตื้นในวันวิสาขบูชา แม้กาลสมัยจะล่วงมาถึง สองพันหกร้อย ปี แต่กาลปัจจุบัน พระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่ เพื่อสร้างความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยให้เป็นที่ปรากฏ และจะคงเป็นเช่นนี้ต่อไปในอนาคตกาล เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นแก่มวลมนุษยชาติ